สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง หนุ่มกรรชัยร้องโฮ กลางรายการหลังได้ยินหมอพรทิพย์อธิบายคดีแตงโม คุณหมอพรทิพย์ได้อธิบายถึงทิศทางคดีแตงโม งานนี้บอกเลยเข้าใจง่ายมาก หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องโอ้โห เข้าใจแล้ว ในรายการโหนกระแสวันที่ 31 พฤษภาหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยคุณหมอพรทิพย์ได้อธิบายถึงกรณีที่ตอนนี้อัจฉริยะแม่แตงโมสสเต้และบางแจ็คได้มองทิศทางคดีแตงโมเป็นฆาตกรรม หมอพรทิพย์ระบุว่าหมอพรทิพย์ยังไม่ได้มองถึงฆาตกรรม โดยพูดง่ายๆว่าคดีนี้มันเหมือนรถที่กำลังแล่น แล้วมันกำลังไปผิดป้าย แล้วเราจะทำยังไง เราคิดว่าตัวที่จะหยุดชะงักได้ที่สุดคือ เขาไม่ได้ตกท้ายเรือ เขาตกที่หัวเรือด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วถึงค่อยต่อเข้าสู่หลักฐานอื่น หนุ่มกรรชัยอธิบายเพิ่มว่า ตอนนี้คุณหญิงจะบอกว่าตอนนี้จำเป็นต้องหาจุดตกให้ได้ก่อน เราค่อยมาขยาย สมมติตกหัวเรือ ทำไมยังไง เราก็ไปหาต่อ 1 2 3 4 ต้องไปเจอป้ายให้ถูกก่อน เราถึงจะรู้ว่าจะไปสถานีไหนต่อ แต่ถ้าเกิดปิดป้าย คุณก็จะคลำทางไม่เจอแล้วว่าจะไปทางไหน อันนี้อธิบายชัดเจนง่ายๆ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ